โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับมุกเก้นอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมารีวิวของครับ EP 1นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวปืนลูกซองสั้นของเล่นนะครับ เป็นปืนเนี่ยครับ หักนี้ อย่างนี้เลยนะครับ
ตำรวจเห็นรีบมาจับเลยนะ บ้านเลขที่ 49 หมู่
เฮ้ย อันนี้คือกระสุนของมันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะทดสอบยิงอันนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กระสุนก่อนเลย ลูกก็จะเป็นลูกยางนะครับ ผมดึงมาก่อน
มีของอยู่
นี่ครับ ใส่เข้าไปนะครับ อุ้ย เอาลงมาก่อน ใส่ตรงด้ามตรงนี้นะครับ ใส่ลูกตรงไป แล้วก็หักปุ๊บ เข้าไปแล้วก็ สาม สอง หนึ่ง เอ้ย อ้าว ไม่ลงครับ เอาใหม่ อีกลูกหนึ่ง
มีแต่มด
ใส่กระสุน อุ้ย อ้าว อ้าว อุ้ย อ้าว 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 อุ้ย อ้าว อ้าว อุ้ย ใส่ตรงรูตรงนี้
หัวเราะนะนี่
ก็ใส่ตรงนี้ หักปุ๊บ ต้นแปะ ไม่รอดอีกแล้ว อันนี้จะเป็นลูกสุดท้ายนะ
จริง
ลูกสุดท้ายนะ นี่นะ ใส่ในสุดท้าย
เกมขำขนาดเลยเหรอ
นี่ครับ ล้มแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับ ล้มแล้วนะครับ นี่เขาได้ตายไปแล้วครับ ชุบชีวิต นี่คือการชุบชีวิตของเขานะ เออ ชุบไปเลย ก็ ผมซื้อมา 50 บาทนะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อก็พิมพ์ไปที่ Shopee ว่าลูกซองสั้นของเล่นนะครับ แค่นี้เลย จะมี 49 บาท แล้วก็ 50 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ